มันก็ทำของมันมาตั้งนานแล้วอ่ะอาจารย์แล้วทำไมช่วงนี้มันมีดราม่ามันมีลงไปตรวจสอบและตกลงในหลักการเนี่ยอาจารย์ไอ้พวกลอตเตอรี่ออนไลน์พวกเนี้ยแพลตฟอร์มพวกเนี้ยมันทำได้หรือทำไม่ได้ฮะ
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการขายลอตเตอรี่ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ไม่ใช่เป็นของรัฐเนี่ยมันจะว่าไปแล้วมันก็ถือว่าผิดทุกขั้นตอนเลยนะครับ
อืม
เริ่มตั้งแต่ว่าทางเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่มาถูกไหมครับซึ่งทางเจ้าของแพลตฟอร์มเองเขาก็ให้สัมภาษณ์อย่างชัดเจนว่าเขาก็ซื้อมาในราคาที่เกินกว่า80 บาท ใช่ไหมฮะก็หมายความว่าผู้ที่รายย่อยที่เอามาขายให้กับ
ครับ
ทางแพลตฟอร์มเนี่ยก็ถือว่ามีความผิดนะฮะก็ขายเกิน80ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ผิดประเด็นที่2อีกเหมือนกันเช่นกันก็คือว่าผู้ขายรายย่อยเนี่ย
อืม
สำนักงานสลากเขากำหนดไว้ชัดเจนครับตามพรบว่าจะต้องขายให้กับผู้บริโภครายย่อยทั่วไปไม่ใช่ไปขาย สำหรับให้กับรายใหญ่นะครับในขณะเดียวกันประเด็นที่3ที่เป็นถือว่าเป็นความผิดอีกก็คือเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ย ก็เอาไปรวมชุดแล้วก็ขายเกินราคาเพราะฉะนั้นถือว่ากระบวนการนี้เนี่ยก็ผิด ทุกขั้นตอนแหละครับต้องพูดอย่างนี้ครับครับ
ครับ ฮะอ่ะเข้าใจว่าผิดทุกขั้นตอนครับอาจารย์มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่อ่ะตอนนี้เนี่ยเขาแทงเรื่องกันไปที่การขายหวยเกินราคาหรือว่าขายสลากเกินราคาแต่เทคนิคของแพลตฟอร์มเหล่านี้ก็คือเขาขาย80ครับอีก20เนี่ยเป็นค่าบริการหรือเป็นค่าส่งหรือเป็นค่าใดๆก็ตามเนี่ยอันนี้มันคือขาย80ไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับต้องแบ่งเป็น2ประเด็นนะครับคุณเคนโดครับ
ครับ
มีแพลตฟอร์มที่ขาย80และแต่ถ้าไปรวมชุดเนี่ยก็จะขายเกินกว่า80ถ้ามาคิดเฉลี่ยต่อใบครับ
ครับ
และที่เขาขาย80ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าใน สลาก1ใบเนี่ยเขาสามารถขายให้หลายกับคนขายให้กับคนหลายคนได้
อืม
เพราะว่าคนที่ซื้อจากผ่านทางแพลตฟอร์มเนี่ยเขาไม่ได้ได้สลากจริงๆนะฮะไม่เหมือนกับซื้อกระเป๋าแบบเป๋าตังเนี่ยเขาก็ไม่ได้สลากจริงๆแต่ว่าเขาจะมีการ record ไว้ว่าโอเคเบอร์นี้เนี่ยได้ขายให้กับนายกไปเรียบร้อยแล้ว แต่ในการที่ซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มเนี่ยซื้อผ่านแพลตฟอร์มเนี่ยทางแพลตฟอร์มเนี่ยเบอร์เนี้ยสลากใบเนี้ยสามารถขายให้นายกนายขนายคนายงอได้หมดเลยฮะ
ครับ
เพราะว่า คนที่รับไปเนี่ยคือรับเป็นเพียงแค่หลักฐาน ว่าฉันได้ซื้อใบเบอร์นี้เท่านั้นเองแต่ตัวสลากเนี่ยยังอยู่ที่กับแพลตฟอร์มแล้วก็แพลตฟอร์มเขาก็สามารถจะเอาสลากใบนั้นเนี่ยเวียนขายได้อีกเพราะฉะนั้นก็มีที่ขายในราคา80 บาทได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยแต่ถ้าเอาไปรวมชุดเนี่ยเขาก็จะขายเกินกว่า80 บาท
ครับ
เมื่อคิดรวมครับผม
ฮะแล้วถ้าเราแยกกันนะฮะผมก็ถามด้วยความสงสัยนะครับว่าถ้าเขาขายแยกใบเขาขายแบบ80 บาทเนี่ยแยกแล้วก็มีค่าบริการที่ในข่าวเขาบอกว่าเลี่ยงบาลีเลี่ยงบาลี20 บาทเนี่ย อันนี้มันทำได้ไหมฮะ
ก็สำนักงานสลากเองเขาก็ออกมาประกาศแล้วครับว่าถ้ารวมแล้วเนี่ยสลากถ้าขายเนี่ยเกิน80 บาทเนี่ยทำไม่ได้แล้วก็จริงๆตามแผงเนี่ยก็เคยทำว่าเป็นค่าบริการ20 บาทซึ่งสำนักงานสลากก็ไปจับแล้วก็ประกาศแล้วว่าทำไม่ได้ครับ
อืม แล้วทำไมที่ผ่านมาครับอาจารย์ถามด้วยความเปิดใจเลยเราปล่อยให้เขาทำมาตั้งนานเราปล่อยให้เขาเนี่ยสร้างอาณาจักรใหญ่โตโอฬารไม่ใช่แค่ ลอตเตอรี่ออนไลน์ยี่ห้อดังกองสลากพลัสนะครับยังมีอีกหลายแพลตฟอร์มที่ก็ตีคู่กันมาทำไมมันปล่อยให้มีการทำแบบเป็นเรื่องเป็นราวมันนานเหลือเกินฮะอาจารย์
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นคำถาม ตัวใหญ่ๆที่ต้องกลับไปถามสำนักงานสลากว่าปล่อยตรงนี้ได้อย่างไรนะฮะ
ครับ
เพราะว่าก็เห็นอย่างชัดเจนซึ่งสำนักงาน ทางสำนักงานสลากเนี่ย ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะ อาศัยเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เข้าไปจับกุมใช่ไหมครับ
ครับ
แต่จริงๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมานานผมคิดว่าก็ต้องเป็นสิ่งที่สำนักงานสลากต้องออกมา เคลียร์ให้สังคมเข้าใจครับ
อืม
ว่าทำไมถึงปล่อยมาเป็นแบบนี้ครับ
ครับ อาจารย์ครับ
คืออย่างนี้ฮะคุณเคนโดฮะ
ฮะ ครับครับ
อย่ามัวผมก็ต้องฝากว่าสำนักงานสลากอย่ามัวแต่ไปจับรายย่อยนะฮะคือที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
สำนักงานสลากก็จะไป ยึดโควต้าจากรายย่อย
อืม
ที่เอาไปขายให้กับรายใหญ่อย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าผมอยากเรียนอย่างนี้ฮะคุณเคนโดลองคิดดูว่าถ้าสมมติเป็นคุณเคนโดเองเนี่ย
ครับ
ได้โควต้ามาแต่ละงวดเนี่ยก็5เล่มถูกไหมฮะ5เล่มคือ500ฉบับถูกไหมฮะ
ครับ
ฉบับละกลมๆสัก70 บาทนั่นหมายความว่าคุณเคนโดต้องเอา สลากเนี่ยเอาเงิน 35,000 บาทไป วางไว้เพื่อจะซื้อสลากเพื่อจะซื้อสลากมาแล้วก็มาขาย
ครับ ฮะ ครับ
แล้วคุณเคนโดก็จะต้องขายได้ ให้ครบให้หมด500ฉบับ ซึ่งคุณเคนโดก็จะได้กำไร 5,000 บาทถูกไหมฮะเพราะฉบับหนึ่งก็70
ครับครับ
บาทนะฮะ
ฮะ
สมมุติถ้ามีรายใหญ่เนี่ยมา บอกคุณเคนโดว่าเขาขอซื้อโดยที่เขาจะซื้อที่ให้คุณเคนโดใบละ2 บาท
ครับ
สมมุตินะฮะ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าคุณเคนโดเนี่ยได้ 1,000 บาทต่องวดโดยที่คุณเคนโดไม่ต้องไปเดินเร่ขายเลย
ครับ
ผมถามว่าคุณเคนโดเอาไหมครับ
คือก็ต้องตัดสินใจเอาใช่ไหมอาจารย์
โดยส่วนใหญ่เพราะว่าคุณไม่ต้องเสี่ยงไปเดินขายแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะขายหมดหรือเปล่าแต่แค่ไปรับสลากมาแล้วก็เอา
ครับ
3,500 มาแล้วก็ไปส่งต่อให้รายใหญ่ไปเลย เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ย สำนักงานสลากเนี่ยมัวแต่ไปไล่จับรายย่อยซึ่งผมคิดว่ามันก็โอเคละครับรายย่อยทำอย่างนี้ถามว่าผิดไหมผิดตามระเบียบของสำนักงานสลากแต่ว่ามันก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ถ้าเกิดคุณไปยึดโควต้าของนายเอมาแล้วก็คุณก็เอาโควต้าไปให้นายบีนายบีก็คงยังทำแบบนี้ฮะ
ครับ
เพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องไปเร่ขายให้เหนื่อยแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงว่าจะขายหมดหรือไม่ในงวดนั้น
ครับ ครับ
เขาแค่ส่งโควต้าต่อไปให้รายใหญ่
อืม
ฮะ
ฮะแสดงว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมาตั้งแต่ข้อ1 2 3ตอนต้นนะครับว่ายังไงมันก็ผิดมันผิดตั้งแต่ต้นแสดงว่าสิ่งที่คุณน็อตหรือใครก็ตามที่อยู่ในแพลตฟอร์มจะออกมาชี้แจงจะออกมาเอาเอกสารหลักฐานมายันเนี่ยทำยังไงก็ผิดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จะบอกว่าเรื่องของการ
ก็ถือเป็นความผิดแล้วสำนักงานสลากเองก็ประกาศออกมาชัดเจนนี่ครับ
ฮะ
เราก็เห็นข่าวพร้อมกันนะฮะสำนักงานสลากก็ประกาศชัดเจนว่าเป็นความผิดแต่ก็
ครับ
ถือว่าได้ทำหน้าที่ของสำนักงานสลากเพียงแต่ว่าก็อาจจะช้าไปหน่อยก็เลยสร้างความกังขาให้กับสังคมแหละครับ
ครับแล้วคุณน็อตล่าสุดเขาบอกว่าวิธีการกว้านซื้อหวยเนี่ยมันก็มีมานานแล้วนะฮะทำไมไม่มีใครเห็นครับเขาพยายามชี้แจงในสิ่งที่เขาทำนะฮะแล้วเขาก็ไม่ได้หวั่นอะไรเขายังมั่นใจว่าเขาทำได้อย่างถูกต้องอาจารย์คิดเห็นเรื่องนี้ยังไงฮะ
คือผมเข้าใจว่าสิ่งที่ถ้าเป็นตามข่าวที่ทางเจ้าของทางกองสลากพลัสให้สัมภาษณ์นะฮะผมว่า ใช่ครับเป็นเรื่องที่ทำกันมานานแต่ก็ถือว่าเป็นความผิดตามระเบียบของสำนักงานสลากครับ
ครับ
การที่จะมากว้านซื้อแล้วเอาไปรวมชุด มันเป็นมานานฮะเอาจริงๆถ้าดูจากสมมุติ ซื้อขายผ่านแอปเป๋าตังค์นะฮะ
ครับ
เราก็มีแนวโน้มจะเห็นได้ว่าสลากประมาณ10กว่าล้านใบนะฮะแต่มีคนซื้อเนี่ย แม็กซิมัมก็คือล้านคนนะฮะ
อืม
นั่นก็หมายความว่าหนึ่งคนถ้าเฉลี่ยนะฮะก็คือหนึ่งคนเนี่ย ซื้อสัก10 ใบอะฮะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมันจะมีจำนวนหนึ่งที่ซื้อหลายๆใบเพื่ออะไรฮะเพื่อซื้อแล้วก็เอาไปรวมชุดไงฮะ
อืม
ถามว่าพวกอย่างเงี้ยมีเยอะไหมมันก็เกิดขึ้นมาโดยตลอดแต่ถามว่าเป็นความผิดไหมก็เป็นความผิดแล้วก็สำนักงานสลากตรวจสอบได้ไหมตรวจสอบได้เพราะว่าสำนักงานสลากเองก็ประชาสัมพันธ์ว่าในแต่ละสลากในแต่ละใบเนี่ยก็จะมี
ครับ
QR code
ฮะ
ซึ่งเขาสามารถจะเช็คกลับไปได้ว่า รายย่อยรายไหนที่เป็นคนขาย
ครับครับ
ให้กับสลากใบนี้อย่างเงี้ย
อืม คือถ้ามองในมุมของยอดขายครับอาจารย์ในฐานะนักเศรษฐศาสตร์นะครับยอดขายมโหฬารขนาดนี้เป็นหมื่นๆล้านเนี่ยมันสร้างเงินหมุนเวียนในวงการนี้มีการสร้างงานสร้างอาชีพเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเนี่ยนะครับถ้าเกิดจะให้พูดว่าทำยังไงให้สลากออนไลน์มันถูกต้องพอจะแนะนำได้ไหมครับอาจารย์หรือยังไงมันก็ไม่ถูก
ครับ คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ถ้าคุณเคนโดลองนึกภาพตามนะครับว่า
ครับครับ
สลากเนี่ยมันออกมา100 ล้านฉบับใช่ไหมครับ
ฮะ
เป็นสลากการกุศลเนี่ยประมาณ23 ล้านฉบับนะฮะ
ครับ
ซึ่งสลากการกุศลเนี่ยจะราคาที่รับออกมาจากสำนักงานสลากประมาณ69 บาทกว่า ส่วนสลากทั่วไปที่เหลือเนี่ยก็ประมาณ70นิดๆเราตีกลมๆว่าใน100 ล้านฉบับเนี่ยต้นทุนคือ70 บาท
ครับ
นะฮะ ถ้าเอามาขาย80 บาทจริงๆก็แสดงว่าผู้ขายเนี่ยจะได้กำไร10 บาท ใน 100 ล้านฉบับ100
อืม
ล้านนี่ก็คือ 1,000 ล้านต่องวด
ครับ
ถูกไหมครับ เดือนนึงเนี่ยก็คือ 2,000 ล้าน
ฮะฮะ
ปีหนึ่งเนี่ยคือเงินตรงนี้เนี่ย 24,000 ล้าน
ครับ
มันเป็นผลประโยชน์ที่มหาศาลอันนี้เราประมาณการขั้นต่ำที่ขายที่80 บาท
ครับ
ครับ ถ้าผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้า 24,000 ล้านเนี่ยถูกกระจายไปกับผู้ค้ารายย่อยจริงๆ แล้วถูกขายแบบไม่ไปรวมชุดไม่อะไรจริงๆเนี่ยเงินตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะสร้าง การหมุนเวียนของเงินได้มากพอสมควรลงไปในระดับข้างล่างนะฮะ
ครับ ฮะ ครับครับ
ทีนี้เรากลับมาถามว่าแล้วทำไมมันถึงไม่สามารถที่จะขายให้มันอยู่ในราคา80 บาทได้ที่คุณเคนโดถามเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่ามันเกิดจากการรวมชุดนี่คือปัญหาอันนี้คือสาเหตุหลักครับที่สลากถูกขายเกินราคาเพราะว่ามันเกิดจากการเอาไปรวมชุดในเลขเด็ด
ครับ ฮะ
ในแต่ละงวดและงวดหนึ่งเนี่ยมันมีเลขเด็ดอยู่หลายชุดหลายตัวเลขนะฮะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการรวมชุดก็เลยทำให้ ราคาของสลากเนี่ยมันมาคิดเฉลี่ยต่อใบมันแพงขึ้นวิธีการแก้ก็คือมีอยู่อย่างเดียวครับคือ
มันแพงนะฮะ
ต้องทำยังไงให้การรวมชุดเนี่ยไม่เกิดประโยชน์กับผู้ซื้อ
ครับ ครับ
นั่นก็คือผู้ซื้อเนี่ยต้องสามารถที่จะเลือกเลขที่ตัวเองต้องการได้
อืม ครับ
แล้วจะซื้อกี่ฉบับก็ได้
ฮะ
ฮะซึ่งก็เป็นที่มาของการนำเสนอว่าให้มีการขายสลากออนไลน์
ครับ อืม
ที่ทางสำนักงานสลากทำอยู่ก็คือขายผ่านเป๋าตังเนี่ยเรายังไม่เรียกมันว่าเป็นสลากออนไลน์ครับ
ครับ
เพราะว่ามันคือการเอาสลากใบมาขายผ่านออนไลน์ขายผ่านอินเทอร์เน็ตขายผ่านออนไลน์เฉยๆแต่การ
อืม
แนวคิดที่ว่าสลากออนไลน์หมายความว่าผู้ซื้อสามารถเลือกตัวเลขของตัวเองได้ครับ
ครับ
เช่นคุณเคนโดอยากจะได้เบอร์6600อย่างเงี้ยนะคุณเคนโดก็สามารถจะซื้อไอ้6600เนี่ย
อ่า
ได้กี่ใบก็ได้ตามที่คุณเคนโดต้องการ
อืมก็ขี่เข้าไป
ผมเองต้องการหมายเลขเดียวกับคุณเคนโดผมก็สามารถซื้อได้เช่นกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีการเอาไปรวมชุด
อืม
เพราะรวมชุดไปก็ไม่เกิดประโยชน์
ครับ คือปัญหาหลักๆครับ
แล้วก็สามารถซื้อขายกันได้ในราคา80 บาทครับ
อืม ปัญหาหลักๆก็คือเรื่องของการรวมชุดนะฮะคราวนี้มาดูมุมของผู้ซื้อครับอาจารย์ในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยผู้ซื้อเขาเลือกที่จะซื้อสลากออนไลน์ผมไปเห็นคอมเมนต์นะเขาบอกว่าไปซื้อกับคนที่ขายรายย่อยอ่ะแพงจะตายเกิน80บาทกันทุกเจ้านั่นแหละแต่มาซื้อสลากออนไลน์เนี่ยมันถูกกว่าก็เลยตัดสินใจมาซื้อซึ่งมันก็ใช่จริงๆเราปฏิเสธไม่ได้ว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ของทุกเจ้าเนี่ย ถูกกว่าที่เขาเดินเร่ขายกันครับอาจารย์
ครับ
อันนี้เราจะแก้ไขกันยังไง
คือ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าหนึ่งเนี่ยผู้ซื้อเนี่ยอาจจะถูกใจ ทางสลากที่ซื้อขายผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์เพราะว่าหนึ่งเขาไม่ต้องไปเดินหาซื้อแล้วสองเขาอาจจะได้เบอร์ที่เขาต้องการ
ครับ
เพราะว่าสลากอาจจะถูกเวียนขาย
อืม
สามเวลาถ้าถูกรางวัล เขาก็ไม่จำเป็นจะต้องไปขึ้นเงินรางวัลด้วยตัวเองทางเจ้าของแพลตฟอร์มเขาก็จะเอาเงินรางวัลมาให้
ครับ
หรือว่าจะจัดโอนเงินเข้ามาอะไรก็สุดแท้แต่ที่
ฮะฮะ
จะทำ ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ถ้าพูดถึงความสะดวกสบายมันสะดวกสบายกว่าแล้วก็ ผมเข้าใจว่า ถ้าเป็นไปตามข่าวเนี่ยเหมือนทางแพลตฟอร์มเหล่านี้เขาก็ไม่ได้หักในเรื่องของ ภาษีหรือว่าเงินไอ้ค่าขึ้นเงินรางวัลนะ สิ่งเหล่านี้ครับมันก็เอื้อทำให้ไอ้การซื้อขายผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์มันก็สะดวกสบายกว่า
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับครับ
อย่าง ถามว่าเป๋าตังเนี่ย สะดวกสบายไหมก็สะดวกสบายขึ้นแต่ปัญหาของเป๋าตังก็คือว่า
อืม
หมายเลขที่ต้องการผู้ซื้อบางรายเนี่ยไม่สามารถเลือกหมายเลขที่ตัวเองต้องการได้เพราะว่ามันหมดไปแล้ว
ครับ
นะครับแต่ทางออนไลน์เนี่ยอย่างที่เรียนไว้ครับว่าเขาเวียนขายเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
เขาสามารถ จะขายได้หลายคนนะครับ ผู้ซื้อก็สะดวกสบายกว่าครับ
ครับ ครับ มองกันแบบนี้ไหมครับอาจารย์ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยคู่แข่งทางการตลาดของสลากออนไลน์เนี่ยมันจะล้มหายตายจากหมดสุดท้ายก็คือกองสลากต้องทำเองทั้งหมด 100% จะไม่ได้มีการแบ่งให้กับคนที่เป็น พวกที่ทำออนไลน์ซึ่งเป็นเอกชนเนี่ยก็จะไม่มีอีกแล้วใช่ไหมฮะ
ผมไม่คิดว่าจะล้มหายนะครับ เพราะผมเชื่อว่า แพลตฟอร์มที่ทำสลากออนไลน์เนี่ย ก็คือนายทุน ชุดเดิม
ครับ
เพียงแต่ว่าเขาได้เปลี่ยนโดยนำเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามา
อืม
ผมคิดว่าเจ้าของแพลตฟอร์มที่ มีอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็คือกลุ่มนายทุนเป็นตัวแทนของกลุ่มนายทุนชุดเดิมนะครับ
ครับ
ครับ
มันยังพอ
เพราะฉะนั้นผมไม่คิดว่าจะ
ครับ
หายไปตราบใดที่ยังมี อย่างที่ผมเรียนนะครับตราบใดที่ยังสามารถรวมชุดได้ยังสามารถ มีการเอาโควต้าที่ได้มาแล้วก็ขายให้กับรายใหญ่ได้ผมคิดว่าปัญหาเรื่องของ สลากอย่างที่เราเจออยู่นี้ก็ยังคงเป็นอยู่นะครับผมไม่คิดว่าแพลตฟอร์มออนไลน์จะล้มหายไปจาก นอกจากว่าตำรวจจะต้องกวดขันแล้วก็จับ
อืม
ทุกตลอดไปนะฮะ <laughs> ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าตำรวจจะทำได้ขนาดนั้น
คือ ปรับกันมันทุกงวดนั่นแหละอยากขายใช่ไหมอยากขายเดี๋ยวฉันปรับมันทุกงวดนี่แหละลงตัวมันทุกงวดนี่แหละอยากขายว่ามา
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวจะลงตลอดมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เหรอครับ
แล้วจะไหวเหรอฮะเดือนหนึ่งตั้ง2 งวด <laughs> แล้วจริงๆเขาก็ขายกันทุกวี่ทุกวันนะฮะ
ครับมัน
ครับ
ทำเป็นในลักษณะให้อาจารย์วิเคราะห์นะครับว่าเอกชนนะเขาทำแล้ว work จริงๆอ่ะกองสลากพลัสเขาทำแล้ว work จริงๆมียอดขายมากมายจริงๆเนี่ยมันเป็นในลักษณะของการนอกจากจะไปจับเขาแล้วเนี่ยให้ความรู้กับเขาแนะนำเขาให้เขาทำให้ถูกต้องส่งเสริมเขาแบบนี้มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ไหมฮะ
คืออย่างที่ผมเรียนนะครับ ทางแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยเขา ถูกใจของผู้ซื้อเพราะว่า เขาสามารถที่จะสลากใบหนึ่งเขาสามารถขายแบบเวียนได้ไงครับ
ครับ
มันก็ไปตอบโจทย์กับคนที่อยากได้เลขเนี้ย
อืม
แต่ถ้าซื้อผ่านเป๋าตังเนี่ยอาจจะหมด
ฮะ
เหลือแต่เลขอื่น
อื
แต่
ม
ซึ่งก็ต้องไป เราก็ต้องไปแก้ตรงปัญหาผมก็ยังมองไม่เห็นว่าจะมีทางไหนนอกจากว่าผู้ซื้อสามารถเลือกเลขตัวเองได้
ครับ
ที่ตัวเองต้องการได้อันนี้แหละครับจะแก้ปัญหาเรื่องสลากขายเกินราคาได้
มันก็เลือกได้นะฮะจริงๆแล้วผมก็เลยเคยเข้าไปลองกดดูเลือกเนี่ยมันก็ได้ ในใบที่เราต้องการอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ฮะแต่ว่าบางถ้าเกิดสมมุติคุณเคนโดลองอาจจะผ่านไปสักสมมุติเริ่มขายงวดนี้เริ่มขายวันที่1วันที่2ยังได้อยู่แต่พอผ่านไปสัก5วัน6วัน7วันมาอยากได้เลขนั้นอาจจะไม่มีแล้วไงครับ
ครับ
ครับ
คือผมก็ถามแทนแพลตฟอร์มนะฮะที่เขาก็ค่อนข้างทำออกมาดีนะครับมีคนซื้อเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
การที่เขาจะไม่ได้ไปต่อเนี่ย มันคุ้มกับสิ่งที่เขาเสียไปหรือเปล่าครับอาจารย์เพราะก็การลงทุนอะไรต่างๆนานาถ้าจะไม่ให้ก็ต้องไม่ให้ตั้งแต่ต้นอันนี้ให้เขาทำออฟฟิศใหญ่โตโอ้โหมีอาณาจักรใหญ่กันเป็นพันๆล้านกันแบบนี้สุดท้ายห้ามไปต่อทุกอย่างก็พังหมดเลยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อันนี้ผมคิดว่าก็ต้องเป็นการตกลงหรือว่า ร่วมกันของทางสำนักงานสลากกับแพลตฟอร์มแล้วครับว่า สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันได้ไม่ได้ฮะเมื่อของมัน สมมุติถ้าสำนักงานซึ่งสำนักงานสลากเขาก็บอกมาแล้วว่าไม่ได้ฮะเขาก็พยายามปราบกันอยู่เนี่ยก็
ครับ อืม
ผมคิดว่ามันก็ ถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับเราคงไม่ไป
<laughs> เข้าใจฮะ
ผมคิดว่าความถูกต้องเราคงไม่ได้ไป มองว่าเขาได้ลงทุนหรืออะไรยังไง ครับ
คือณตอนนี้เนี่ยที่อาจารย์บอกแหละไม่ได้คือไม่ได้ไม่ได้ไปต่อคือไม่ให้ทำไม่ให้ทำคือไม่ให้ทำ จะมา
คือไม่ใช่ว่าผมเป็นคนกำหนดนะฮะ
ฮะอ่ะใช่เขาเข้าใจครับ
มันเป็นที่สำนักงานสลากเขาประกาศออกมานะฮะ
ใช่สำนักงานสลากเขาก็แบบนี้
ก็ ครับก็เป็นหน้าที่หนึ่งของสำนักงานสลากที่คุณก็จะต้องไปกวดขันแล้วก็ไปตรวจตราฮะ
ครับ
ครับ
จุดจบถามอาจารย์ฮะจุดจบของวงการนี้ที่อาจารย์พอจะวิเคราะห์ได้นะครับหลังจากที่มีข่าวแบบอย่างหนักเลยในช่วง 2-3 วันนี้จุดจบของวงการนี้จะอยู่ที่ไหนยังไงครับ
ผมก็ยัง ยืนยันในแนวคิดที่ได้ทำการศึกษามานะครับว่า ถ้าตราบใดที่ยังเกิดการรวมชุดอยู่เนี่ย ก็คือผู้ซื้อยังไม่สามารถจะเลือกเลขตามที่ตัวเองต้องการได้เนี่ยผมเชื่อว่าปัญหาเรื่องไอ้สลากเกินราคาก็ยังคงอยู่ต่อไปนะครับแล้วก็เมื่อแพลตฟอร์มนี้ล้มไปเราก็สังเกตเห็นนะครับตอนแรกก็มีแพลตฟอร์มหนึ่งขึ้นมาแล้วพอแพลตฟอร์มนั้นมีปัญหาจบไปก็เกิดแพลตฟอร์มใหม่ขึ้นมา
ครับ อืมอืม
เมื่อปัญหาของเกิดกับแพลตฟอร์มใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวก็ต้องมีแพลตฟอร์มอื่นก็งอกขึ้นมาอีก
ครับ
ถ้าเรายังไม่ได้ไปแก้ที่ต้นตอของปัญหานะครับ
อืม ก็ต้องแก้ที่ต้นตอนะครับแต่จะแก้ได้หรือไม่ได้ก็ต้องติดตามกันยาวๆนะฮะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะครับ
ครับผม ยินดีและเป็นเกียรติครับขอบพระคุณครับคุณโท
ครับ ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ